ครับวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด วันจันทร์นะครับ เป็นวันยกเสาเอกประกอบพิธียกเสาเอก บวงสรวงอัญเชิญเทพไทยเทวาบ้าน ของพี่เสริมพี่เกียง พี่เสริมสุวรรณีหรือว่า พี่เกียงก็ สังวานแก้วละออที่บ้านโคกกลางตำบล เมืองไผ่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ท่ามกลางสายฝนนะครับ ก็ถือว่าให้ความชุ่มฉ่ำตั้งแต่เช้าหกโมงเช้าฝนยังไม่หยุดนะ ก็เลยต้องประกอบพิธียกเสาเอกนะครับ ครับก็ คณะช่างก็เปียกกันทั้งหมดนะ คณะช่างเปียกกันหมดทุกคน นะครับ ช่วงนี้ฝนกำลังลงเม็ดอยู่นะ ตั้งแต่หกโมงเช้าวันนี้ฝนยังไม่หยุดนะ ก็ประกอบพิธีผ่านกลางสายฝน ครับโรงประกอบพิธีต้องกางเต็นท์นะ
น่าลองเลย โอ้ยนี่กี่ได้ท้องโอ้ยเกียงกี่ได้ท้องโอ้ย แรง
เลยโมเลย